เสียได้ทอมันนี่แม่นบ่อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่ มันใหญ่ๆ ทอพัก
พ่อพักใจ
ทอพักใจ เดี๋ยวคนคือบ่พักนี่
พักบ่ได้
ยัง เต็มคาราเบลบ่
ภาระมันหลาย
ลูกติเป็นภาระ
ลูกไม่ใช่ภาระนะ เมียเป็นภาระ เอานั้นพ่อ ล้น
กินอย่างนี้ทุกคนกินช็อกโกแลตบ่ มีใครอยากกินช็อกโกแลตไหม อยากกินช็อกโกแลตอยู่ดิ
มันกวน เย็นก็มันก็มอมบาง
ทำอะไรคะเนี่ย
กินข้าว
อัดแต่จาระบีรถแล้ว จาระบีเมียกับอัดแน่ เมยบโหราช
อาจจะมอนเป็นลักษณะดีเนี่ย
อะไรนะ
แต่ละบีเนี่ยอาจจะมอนไปแล้ว เออ
ทำอะไรคะอธิบายหน่อยสิคะทำอะไร
หล่อลื่น
อีหล่อลื่นนี่นะ อะไรหล่อลื่น
อันนี้ก็หล่อลื่น
จะใส่ให้ได้รถร้ายนะมันหล่อลื่นเดี๋ยวใส่ให้คนแน่
ใส่จนมอนไปแล้วคนนะ
เห็ดคือยางบ่มีเวลา บ่ได้ขับแต่รถอย่างเดียวเดี๋ยวดิ เป็นให้เธอทุกอย่าง
ไม่เอาไปต่อเขาก็ป้ายไว้ บูทมันติดแล้ว
ช่วงนี้รถไม่ได้ล้างเลย แนมบ่เห็น
เป็นยังวะหัวมันไหม มันหนักไหมแค่นั้นเนี่ยปะ
หลอดอะไร
หลอดน้ำมันจ้ะ
น้ำมันจักร มันเบิดละมั้งเห็นอยู่แต่อยู่ในลังเพื่อนเฮียนละมั้ง น้ำมันจักร นี่คือการอัดจระบีนะคะ เครื่องมีอัดบาดนะคะ หมักมันยากเนาะ ถ้าได้ยินเสียงเครื่องก็ไม่ได้ยินเสียงแกะแกะแกะเลย โอ้ย เมื่อย โอ้ยมิชลินเลยนะ
เหมือนคนเห็น ยังไงล่ะหัวจระบี เห็นมันปิ้นไหม ทางนั้น
อะไรปิ้นเออปิ้นออกมาแล้วปิ้นออกมาแล้ว
จระบี
ออกมาแล้วเนี่ยออกมาเป็นจ้อนเลย
เวลาอัดคนไก่มันปิ้นยังสิกัน
มันกับปีนอยู่ตั้งเถื่อ ตั้งเถื่อมันกับปีนออก โอ้ลม น้ำลม อันนั้นคืออะไรมันคะ ตอนนั้นคืออะไร
เผาปั่นดำครับ
เผาปั่นดำ แล้วทำไมเอามือไปปั่นนะ
บางอย่างก็ต้องใช้มือ เหมือนคนนั่น บางครั้งก็จำเป็นต้องใช้มือ น้ำแตกเลยดูสิ
นี่อย่าบอกมา
น้ำฝน
น้ำฝนดิ เดี๋ยว AI บ่อยบ้านนี่เลย เดี๋ยวมาจ้องแง่จ้องงามอีกแหละ
อยู่งามเดียวสองเดียวสองงาม เราทำไมถึงได้รับแต่ว่า
รถบริล่างเด้อมากับสิคือขาในได้หนาฝน มอนค่ะ
เขาเลยว่ะ
สีไข่มุกเลยไปเป็นสีเทาไปเลยรถ
ทำงานอยู่ที่ไหนรถร้อนๆรถบ่มีงาน มันจะลง
ขับเอง ซ่อมบำรุงเอง เป็นนายช่างเอง เป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว
เข่าบน
พามาดูวิธีอัดจาระบีนะฮะ
โบราณเลย
แบบโบราณนะฮะเขามีเครื่องให้อัดแต่ไม่อัดนะฮะ
คนหัวโบราณ
คนโบราณเนาะ อันนี้เขาเอิ้นทอยเสียได้ทอมันนี่แม่นบ่อันนี้เขาเอิ้นอย่างนี้ มันใหญ่ๆ ทอพัก
พ่อพักใจ
ทอพักใจ เดี๋ยวคนคือบ่พักนี่
ทางโบราณ
ยัง เต็มคาราเบลบ่
ภาระมันหลาย
ลูกติเป็นภาระ
ลูกไม่ใช่ภาระนะ เมียเป็นภาระ เอานั้นพอ ล้น